กลับมาเจาะประเด็นกันต่อนะครับในช่วงที่สองนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในช่วงของประวัติวันสงกรานต์นะครับอยู่กับอาจารย์ธีรนันท์นะครับมาพูดคุยกันต่อครับอาจารย์วันสงกรานต์ปีนี้ก็คือทุกปีนั่นแหละสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ครับ
นะครับความสำคัญของวันสงกรานต์นอกจากคำพูดที่เมื่อพูดถึงวันสงกรานต์หลายคนนึกถึงการเล่นน้ำจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มีความสำคัญมากกว่าการเล่นน้ำ
ครับ อย่างที่เรากล่าวตั้งแต่ต้นคำว่าสงกรานต์คือการย้ายการเคลื่อนตัวของพระอาทิตย์ก้าวเข้าสู่ราศีใหม่นั่นก็คือการก้าวเข้าสู่ราศีเมษเต็มตัวนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยคำว่าสงกรานต์หรือเทศกาลสงกรานต์ที่เราเรียกตรุษสงกรานต์เนี่ยไม่ได้อยู่นิ่ง
ครับ ครับ อืม
ก็มีการเคลื่อนย้ายวันไปเรื่อยอยู่
ครับ
หลายครั้งในบ้านเมืองเรานะครับตามแต่ในช่วง พีเรียดในช่วงระยะเวลาขนาดนั้น
ครับ
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ย้ายวันแม้กระทั่งหลังสุดการเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่เป็นวันฉลองปีใหม่ของคนไทยละแต่เป็นเทศกาลเทศกาลฉลองปีใหม่ของคนไทยนั้นไปอยู่กับวันที่เป็นวันทางสุริยคติ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่อยากจะคุยถึงก็คือเรื่องของเอ่อวันสงกรานต์นะครับเราไม่ได้กำหนดแต่เดิมเนี่ยใช้วันเดียวคือวันที่สิบสามเมษายนภายหลังมีการกำหนดให้เป็นสามวันเมื่อระยะเวลาไม่น่าจะประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับประมาณสักไม่เกินยี่สิบปีที่ผ่านมากำหนดให้วันช่วงเทศกาลฉลองสงกรานต์เนี่ย
ครับ
เป็นช่วงระยะเวลาถึงสามวันคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าซึ่งในวันสามวันเนี่ยถามว่า ถ้าถามว่าเหมาะสมกับคนไทยมันก็ถือว่าเป็นเทศกาล
ครับ
สำหรับคนไทยโดยตรงเลยที่เกี่ยวเนื่องกับ คนไทยกับเกี่ยวข้องกับชาวพุทธโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาสิบสาม
ครับ
สิบสี่ สิบห้าเนี่ยจึงเป็นเทศกาลคือเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ รัฐบาลจะกำหนดให้เป็นวัน สืบเนื่องกันสามวันนะครับโดยที่วันแรกเนี่ยถ้าในความเชื่อของคนภาคกลางก็จะแตกต่างจากภาคเหนือถ้าเป็นทางภาคกลางเนี่ยจะกำหนดวันแรกให้เป็นวัน
ครับ
วันเถลิงศก วันวันเถลิงศกครับวันที่สองเราเรียกว่าวันเนาและวันที่สามก็คือ วัน ขอโทษทีครับวันแรกจะเป็นวันมหาสงกรานต์วันที่สองเป็นวันเนา
ครับ
ส่วนวันที่สามก็คือวันเถลิงศกนะครับ
วันมหาสงกรานต์คือวันที่สิบสาม
วันที่สิบสามครับแล้ววันที่สิบสี่จะตรงกับเราเรียกว่าวันเนาแล้ววันที่สิบห้าก็จะเราจะเรียกว่าวันเถลิงศกครับทีนี้พอมาถึงในความเชื่อของภาคเหนือก็จะแตกต่างกัน
ครับ ครับ
วันแรกหรือวันที่สิบสามเมษายนจะเรียกว่าวันสังขารร่องวันที่สองเรียกว่าวันเน่า
ครับ
และวันที่สามเรียกว่าวันวันเถลิงศกครับก็จะแตกต่าง
แล้วทำไมมันมันมันเพี้ยนไปอย่างนั้นอาจารย์
มันแตกต่างกันนะครับคือจะก็เป็นโทษทีครับในความเชื่อของทางภาคเหนือวันแรกจะเป็นเราเรียกว่าวัน วันสังขารร่องวันที่สองเรียกว่าวันเน่า
ครับ
ก็คือวันเดียวกับคำว่าวันเนาของภาคกลางนะครับและวันที่สามเราเรียกวันพญาวัน
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสามวันเนี่ยจะเป็นสามวันที่ตรงกันแต่ความจะเห็นได้เลยว่าในลักษณะของความเชื่อในวันทั้งสามก็ใกล้เคียงกันอย่างเช่นกรณีวันพญาวันของทางภาคเหนือคำว่าวันพญาวันก็คือเป็นวันที่เป็นเจ้าแห่งวันอื่นๆวันที่สิบห้าเป็นวันเป็นเจ้าแห่งวันอื่นๆส่วนคำว่าวันเนาหรือเราทางภาคเหนือเรียกว่าวันเน่าเนี่ยคือวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ยวันเนาหรือวันเน่าเนี่ยก็คือคำเดียวกันคำว่าเน่าหรือเนาเนี่ยไม่ได้แปล
คือวันที่สิบห้า ครับ
มีความหมายถึงคำว่าวันใหม่ก็คือเทศกาลวันใหม่ของของปี
อืม ครับ
ก็คือหลังจากวันวันที่ฉลองวันเถลิงศกแล้วเนี่ยวันที่สองก็เป็นวันหนึ่งที่มีเกี่ยวเนื่องกันเราก็มีการเฉลิมฉลองทั้งสามวันส่วนวันอีกวันหนึ่งที่เราเรียกวันแรกเนี่ยที่ทางภาคกลางเราจะเรียกว่าวันวันมหาสงกรานต์แต่ถ้าเป็นภาคเหนือจะเรียกว่า
ครับ
วันสังขารล่อง
ครับ
วันสังขารร่องเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าคุณรพัฒน์สิทธิ์ว่าวันสังขารร่องเนี่ย ก็จะมีการคือหมายถึงว่าเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยสังขารเราก็ร่องสังขารร่องก็คือ เวลาของชีวิตเราก็จะถดถอยลงเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะครับ
อื ม
ชาวทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีการใช้ดินมาปั้นเป็น ตัวคนตัวคนในบ้านสมมุติในบ้านมีคนห้าคนเจ็ดคนก็จะปั้นเป็นตัวคนห้าคนเจ็ดคนและใช้ดินเสือพองหรือดินในส่วนนั้นมาเป็นขีดระบบทำใช้สร้างระบบก็คือการขีดที่ตัวเองคือมาป้ายทำให้เป็นดินเสือพองนะครับมาป้ายให้เป็นตัวแทนของตัวเองเนี่ย
ตัวคน ครับ ครับ
ให้เห็นว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนนะครับยังรวมถึงสัตว์ด้วย
ครับ
ถ้าสัตว์ในบ้านมีโคกระบือกี่ตัวก็จะปั้นเป็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปล่องก็คือเป็นตัวแทนของสังขารที่ล่องไปก็คือวันเวลาของชีวิตได้ผ่านพ้นไปหนึ่งปี
อืม
นำกระทงที่เราเรียกกระบาลที่ใส่เครื่อง
ครับ
สิ่งที่บูชาวันสังขารล่องเนี่ยไปลอยในแม่พระคงคาก็คือลอยกับวันเวลาที่เปลี่ยนผ่านไปเพราะฉะนั้นตรงส่วนเหล่านี้วันเหล่านี้จึงมีระบบสัญลักษณ์ที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องก็คือการการเปลี่ยนวันการเปลี่ยนฤดูกาลของชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงบุญประเพณีที่เกี่ยวข้องกับแต่ละพื้นที่ก็จะก็แตกต่างกันอย่างปัจจุบันเราจะเห็นเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
วันในช่วงของตรุษสงกรานต์ที่เราเรียกว่ารดน้ำดำหัว
ครับ
นะครับในเรื่องของการรดน้ำดำหัวในสมัยก่อนเนี่ยเราเราใช้การรดน้ำดำหัวเนี่ยก็คือเป็นวัฒนธรรมของทางภาคเหนือนี่ลงมาสู่ทางภาคกลางนะครับรดน้ำดำหัวเนี่ยก็คือการรดน้ำสงกรานต์กับผู้ใหญ่
อืม ครับ
เป็นการรดน้ำสงกรานต์กับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือการไปหนึ่งก็คือแสดงความคารวะระบบของการรดน้ำก็คือการแสดงความคารวะรดน้ำดำหัวก็คือการแสดงความคารวะเป็นรูปแบบหนึ่งก็คือการแสดงความคารวะยอมรับหรือเคารพในผู้ใหญ่พร้อมๆกันก็ขอพรจากผู้ใหญ่
ครับ ครับ ครับ
เราไม่แค่ไปให้พรผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อของสังคมไทยอยู่แล้วว่าผู้อาวุโสน้อยกว่าต้องขอพรจากผู้ที่มีอาวุโสมากกว่า
ครับ ครับ อาจารย์พูดกันต่อที่ในเรื่องของการรดน้ำดำหัวอย่างที่บอกไป ทำไมถึงเป็นคำคำนี้ขึ้นมานะครับ
เอ่อ ดีน่าสนใจดีครับถ้าคุณรพัฒน์สิทธิ์ถามคำว่ารดน้ำดำหัวจริงๆคำว่าประเพณีรดน้ำดำหัวเนี่ยเป็นคำจากภาคเหนือนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องของวันสำคัญสามวันที่เกี่ยวเนื่องกับคนในภูมิภาคภาคกลางกับภาคเหนือหรือภาคใต้ก็ตามแต่จะแตกต่างกันส่วนคำว่าคำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยเป็นคำที่นำมาใช้ในภาคกลางแต่เดิมเนี่ยคำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยเป็นคำที่ใช้ทางภาคเหนือแต่ภาคกลางจะเรียกแต่เพียงว่าคำว่ารดน้ำไม่ว่าจะเป็นรดน้ำดำหัวหรือคำว่ารดน้ำก็ตามแต่เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีสงกรานต์
ครับ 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 อืม ครับ ครับ ครับ
ที่ ผู้ที่อ่อนวัยกว่าก็คือเด็กกว่าเนี่ยจะต้องตระเตรียมน้ำหอมน้ำปรุง
ครับ
ไปเพื่อทำการรดน้ำผู้ใหญ่รดน้ำผู้ใหญ่เนี่ยโดยกิริยาเนี่ยก็คือการรดน้ำที่มือนะครับ
ครับ
รดน้ำที่มือแล้วก็เมื่อเมื่อรดน้ำที่มือเนี่ยก็ถ้าเป็นภาคเหนือเป็นน้ำส้มป่อยด้วย
อืม
ใช้ฝักส้มป่อยต้มเพื่อจะเป็นสิริมงคลเป็น
ครับ
น้ำอย่างดีที่ตระเตรียมไปแล้วก็ผู้เด็กก็จะถือตระเตรียมน้ำเนี่ยไปหาผู้ใหญ่ในที่เราจะเคารพที่จะรดน้ำท่านนะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเทรดไปที่มือพร้อมๆกันท่านก็จะถ้าโดยรูปแบบของการปฏิบัติท่านก็เอาน้ำที่ประพรมติดที่ที่มือท่านเนี่ยมาลูบศีรษะเราด้วยประพรมมาลูบศีรษะเราแล้วก็อำนวยพรให้กับเรา
ครับ ครับ
เด็กหรือผู้เด็กเนี่ยไม่ได้นำไม่ได้ไปให้พรผู้ใหญ่นะครับต้องไปขอรับพรจากผู้ใหญ่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้จึงเป็นที่มาของคำว่ารดน้ำดำหัวแต่คำว่ารดน้ำดำหัวไม่ใช่อยู่เพียงแค่ผู้ใหญ่นะครับเมื่อเข้ามาถึงพระพุทธศาสนาในบ้านเราแล้วเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าการรดน้ำดำหัวยังรวมไปถึงการรดน้ำสิ่งสักการะของเราก็คือพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์
ครับ ครับ ครับ
หรือในฐานะของพระพุทธศาสนาก็คือเป็นการสักการะพระพุทธองค์โดยการที่นำน้ำหอมน้ำปรุงเหล่านั้นไปรด รดพระพุทธรูปหรือเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาและก็ไม่เท่านั้นยังรวมไปถึงการที่รดน้ำ
ครับ
บรรดาอัฐิหรือ กระดูก
อืม
บรรพบุรุษนะครับอันนี้เป็นระดับพื้นบ้านเลยระดับพื้นบ้านจะเห็นได้เลยนะครับวันนี้สำคัญมากๆก็คือเป็นการรำลึกถึงเครือญาติเพราะนั้นเครือญาติผู้จากไปแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ได้แปลว่าถูกหลงลืมนะครับครอบครัวก็จะนำอัฐิของบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นมาทำบุญร่วมกัน
ครับ อืม
เมื่อทำบุญแล้วก็มีการรดน้ำในส่วนนี้กับอัฐิของผู้ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คำว่ารดน้ำดำหัวเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์และก็สัมพันธ์ในระบบครอบครัวและก็สำคัญในสังคมไทย
ครับ ครับ
นะครับตรงส่วนนี้ก็เข้ามาเกี่ยวเนื่องกันชัดเจนครับ
ครับนี่คือกิจกรรมที่นิยมทำ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งมีอะไรอีกครับ
ครับ อย่างอื่นๆที่เราจะเห็นได้เลยได้เลยนั่นก็คือเรื่องของการ ก่อพระเจดีย์ทรายนะครับนี่คือความความสุขความรื่นเริงเมื่อกี้เราพูดถึงการรดน้ำดำหัวเนี่ยทำให้คิดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยเรารดน้ำกันจริงๆนะครับไม่ใช่สาดน้ำเหมือนปัจจุบันนั่นก็ แต่ละบ้านเนี่ยก็ต้องต้องเตรียมตะเตรียมด้วยน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีนะครับลงไปแล้วค่อยใช้ประพรมกันนะครับใช้ประพรมในเมื่อในช่วงนี้เป็นเทศกาลของฤดูร้อนที่ร้อนมากๆสำหรับบ้านเราแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจึงใช้วิธีการนำนำน้ำน้ำหอมน้ำปรุงนะครับมาประพรมกันเพราะฉะนั้นมาประพรมกันหรือลดเพียงเล็กน้อยที่หัวไหล่เป็นการให้เกียรติกันนะครับแล้วก็อำนวยพรแล้วก็
ครับ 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 ครับ
สนุกสนานร่วมกันไม่ได้รวมถึงการสาดแบบปัจจุบัน
แส แสดงว่า ปัจจุบันกับอดีตอย่างที่อาจารย์บอก อดีตไม่ได้มีการนำน้ำมาสาด ไม่มีการฉีดน้ำใส่กัน
น้อยมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับก็จะมีคือจุดเริ่มต้นเวลาเริ่มต้นของสงกรานต์หลังจากที่เริ่มเช้าทำบุญใส่บาตรเราเรียกว่าทำบุญตักบาตรแล้วเรา
ครับ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วเรารดน้ำพระพุทธรูปรดน้ำพระสงฆ์แล้วแล้วส่วนเหล่านั้นก็จะคลี่คลายมาถึงระดับลำดับชั้นลงไปจนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็มารดน้ำดำหัวผู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ในส่วนนี้ก็จะใช้เพียงน้ำเพียงเล็กน้อยเป็นระบบสัญลักษณ์เท่านั้น
ครับ
ไม่ได้สาดกันมากมายอย่างบ้านเราแต่ว่าไม่ได้แปลว่าอดีตไม่มีการสาดน้ำมีครับ
อืม ครับ
เราก็จะเห็นลักษณะของการสาดน้ำถ้าเป็นเห็นภาพเก่าในสมัยสักห้าสิบปีเจ็ดสิบปีที่แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าการใช้การสาดน้ำก็มีแต่ว่าไม่ได้เล่นกันมากมายก่ายกองเหมือนปัจจุบันครับ
อืม จุดเริ่มต้นของการสาดน้ำ เดี๋ยวก่อนที่จะไปก่อกองทรายนะครับสักเล็กน้อย
ครับ
เขาเริ่มยังไง มันมีความร้อนในเดือนเมษายน หรือว่าอะไรถึง
แน่นอนฮะ
ถึงสาดกันสมัยก่อนครับ
การที่เราใช้น้ำนั้นน้ำจะเป็นตัวนึงที่ทำให้รู้สึกว่าเย็นสบาย
อืม
ถูกไหมชุ่มชื้นในช่วงนี้ในช่วงของฤดูกาลของการของอากาศที่ร้อนระอุอย่างอย่างอย่างในสังคมภาคสังคมภาคกลางหรือที่ไหนก็ตามแต่ฤดูกาลจะนำจะเอื้ออำนวยให้กับเราในการที่จะสนุกสนานกับน้ำ
ครับ ครับ
ดังนั้นในช่วงของการสนุกสนานกับน้ำเหล่านี้นะครับจึงมีบุญประเพณีเข้ามาเป็นตัวที่กำหนดระเบียบแบบแผนให้ดำเนินการปฏิบัติไป
ครับ อืม
แต่ขณะเดียวกันในยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีการเปลี่ยนผ่านของวันเวลาและกลายมาเป็นความสนุกสนานเท่านั้น
ครับ ครับ
เราก็มุ่งเน้นแต่เพียงความสนุกสนานโดยที่เราละทิ้งสิ่งที่เป็นแก่น
ครับ
สาระของตรุษสงกรานต์ออกไป
ครับ
นะครับตรงส่วนนี้จึงถือได้เลยว่า เราเราเคลื่อนมาไกลเกินกว่ารากของวัฒนธรรมประเพณีในส่วนนี้ครับ
ครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้การก่อกองทราย
ครับ
ครับ
การก่อกองทรายเราเรียกก่อพระเจดีย์ทรายนะครับจริงๆก็เป็น
ครับ
เป็นช่วงของการทำบุญที่เราเรียกว่าก่อพระเจดีย์ทรายตรงส่วนนี้เป็นกโรบายอย่างส่วนอย่างส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่มีมา
อืม ครับ ครับ
มีรกรากมาจากพระพุทธศาสนาและ
ครับ
เนื่องจากว่าบุญประเพณีส่วนนี้เลื่อนจากศาสนาฮินดูเข้ามาสู่ศาสนาพุทธแต่ว่าเมื่อเข้ามาสู่ศาสนาพุทธอะไรก็ตามแต่หรืออันใดก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความบกพร่องในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเช่นในเรื่องของการเราเข้าสู่วัดเนี่ยการเดินทางมาสู่วัดเดินทางกลับเดินทางมาวัดเดินทางกลับตรงส่วนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากวัดนี่คนไทยคิดละเอียดมากเช่น
อืม อืม
รองเท้าของเราเดินมาวัดแล้วเดินกลับไปเราอาจจะนำสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของวัดออกไปด้วยนั่นก็คือกรวดทรายที่อยู่ที่วัดก็ติดเท้าเราไปด้วยตรงส่วนนี้ถือไว้ว่า
ครับ
เป็นความผิดพร่องซึ่งไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของคนที่เดินทางมาวัดของชาวพุทธที่เดินทางมาวัดเพราะฉะนั้นเราจึงก่อพระเจดีย์ทรายก็คือการขนทรายเข้าวัด
อะฮะๆ ครับ ครับ อืม
โดยใช้รูปแบบของการก่อพระพระเจดีย์ทรายเป็นการเฉลิมฉลองในตรุษสงกรานต์พร้อมๆกันก็คือเป็นการนำทรายนี้เข้ามาคืนให้กับวัดเพื่อลดทอนหรือเพื่อชำระความผิดพร่องของชีวิตเราที่มาเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยวัดก็จะเป็นดิน
ครับ ครับ
กุศโลบายของ คนสมัยก่อน
ใช่ก็คือ
ก็คือการ
นำทรายกลับมาคืนให้กับวัดเพราะอาจจะอาจจะมีความผิดที่เรานำทรายติดเท้าติด
เออ ครับ
เวลาเดินทางกลับไปออกไปนะครับก็จะเป็นความบกพร่องเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ทำซะภายใต้ความว่าก่อพระเจดีย์ทรายนั่นก็คือการขนทรายเข้าวัด
ครับ
ก็คือเอามาทำบุญขนทรายมาทำไม่ได้เอาทรายในวัดมาก่อพระเจดีย์ทรายนะก็เอาทรายจากภายนอกเนี่ยมาจัดบุญเพณีก่อพระเจดีย์ทรายพร้อมๆกันก็คือถวายให้กับวัดซะเลย
ครับ
นี่ก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของตรุษสงกรานต์
ครับมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ครับ
นอกจาก สอง อย่าง
ยังก็ยังมีการทำบุญนะครับการทำบุญตรงส่วนนี้อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาบรรพบุรุษหรือผู้ล่วงลับไปแล้วตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเนื่องกันด้วยแต่ว่าส่วนนี้จะเป็นเทศกาลของความสุขนะครับก็คือในช่วงของเทศกาลตรุษสงกรานต์เนี่ยจะเป็นเทศกาลของความสุข
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตรงส่วนเหล่านี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการจัดประเพณีบุญสงกรานต์เนี่ยเป็นความสุข แบบ ที่เรียกว่ามีแก่นสาระที่เกี่ยวเนื่องกันไม่ไม่ใช่ที่เกี่ยวข้องกับสังคมคนไทยอย่างเช่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ
ส่วนนี้ก็คือเป็นการให้อภัยทานกับชีวิตนะครับคำว่าปล่อยนกปล่อยปลาไม่ได้ไม่ได้แปลว่า
อืม
มองต้องมองมิติที่มากกว่านั้นก็คือเราใช้ ในตรุษวันสำคัญวันเนี้ยทำบุญให้อภัยทานกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นนกหรือปลาก็ตามแต่ก็คือเป็นการทำบุญบารมีอย่างชนิดหนึ่งที่สะสมไว้ได้ก็คือการให้อภัยทานกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นนกหรือปลา
ครับ ครับ
ตรงส่วนนี้ก็ประกอบขึ้นในวันที่เราเรียกว่าวันตรุษสงกรานต์ก็ได้ก็จะเป็นประโยชน์ครับ
ครับ ครับ อาจารย์นี่ก็คือประเพณีที่นิยมทำกันในวันสงกรานต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมว่าในอดีตกับปัจจุบันสงกรานต์แตกต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม
พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ